แก้วจ๋า แก้วจ๋า สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แก้วจ๋า สวัสดียามเช้านะ มาสวัสดี FC คุณยายก่อนนะคะ เร็ว สวัสดีค่ะ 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 FC คุณยายนะคะ ไปกินข้าวเร็ว เดี๋ยวไปใส่บาตรกับคุณยายนะคะ ค่ะ วันนี้คุณยายทำอะไรใส่บาตรจ๊ะ วันนี้มีผัดซีอิ๊วค่ะ วันนี้มีเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วใส่บาตรนะจ๊ะ ไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ แก้วจ๋า แก้วกินอะไรแต่เช้าอีกแล้ว แก้วจ๋า แก้ว แก้วเอ้ย แก้วเอ้ย แก้วรักแม่ไหมจ๊ะ แก้วรักแม่ไหมจ๊ะ แก้วจ๋า จ๋าก่อนเร็วจ๋า จ๋า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ แก้วจ๋า สวัสดีค่ะก่อนเร็ว ไปใส่บาตรกับคุณยายเลยดีไหมคะ ดีไหมคะ แก้วจ๋า ไปเลยค่ะ สวัสดีนะคะ แก้วจ๋า สวัสดี สวัสดีสวยๆก่อนเร็ว มาสวัสดี FC ก่อน สวัสดี